สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอนะครับ ตัว Quick Cuppling ข้อต่อสวมเร็วไฮดรอลิกนะครับ Pressure แรงดันก็ประมาณ สองร้อย บาร์ ทน Pressure ได้นะ ใส่ยากนิดนึงนะ ตอนเราใส่ให้หันสลักลูกปืนให้มันตรงจุดนี้นะครับ ให้มันดันยุบยุบลงหน่อย ก็กดดันเข้าป๊อกแน่นแน่นมากครับ ตัวนี้ขนาดหกหุน ตัวผู้ตัวเมีย เป็นแบบหน้าเรียบ ถอดก็คือดันตัวปลอกตัวนี้เข้าให้มันตรงสลักลูกปืนนะครับ ถอดออกง่ายตัวนี้ก็กันพวกเศษหินเศษทรายอะไรเข้าก็ดีที่สุด <laughs> อย่าให้มันโดนทรายหรือดินอะไรดีกว่านะครับ เพราะว่าไอ้พวกนี้มันเป็น มันจะมีแก๊ปอยู่ กันไม่ค่อยได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่หรอกไอ้พูดพูดถึงทรายเข้าทรายออกก็คือเศษอะไรต่างๆ มันกลัวมันติดมันขัดนะฮะดูต้องระวังพอใส่ก็นั่นหกหุนจุดนี้ สนใจติดต่อเข้ามาครับ มันมีทั้งราคาปลีกราคาส่งนะครับ ซื้อกี่ตัวก็ว่ากันไปตามจำนวนนะฮะถ้าต่อชุดหกหุนเนี่ย สองพันหนึ่ง ครับ ราคาอึ๊บนี่หกหุนหัวเรียบ ชุบซิงค์สวยงาม ดูงานครับอืมงานโป๊ะโอเค แล้วก็เป็นรุ่นธรรมดา เป็นบ่าล็อกลูกปืนควิกเหมือนลมฮะ แต่ไม่ใช่ ไม่ได้ใช่ใช้กับลมนะฮะ ใช้กับไฮดรอลิก อันนี้ก็ทน pressure สองร้อย บาร์เหมือนกันอันนี้มันจะถอดง่ายกว่า แต่ก็ต้องระวังครับพวกนี้ อย่าให้พวกเศษดินเศษทรายอะไรเข้าไปครับผม มันจะมีบ่าอะไรโอลิงกลัวมันรั่วว่าอะไรหรอกโอเคใส่ มีตั้งแต่ขนาด สองหุน เล็กๆนะฮะจนถึงเป็นนิ้วนะฮะหกหุน Quick cuppling ต่อสวมเร็ว สะดวก สนใจก็ติดต่อเข้ามาครับ Quick cuppling ข้อต่อสวมเร็วไฮดรอลิกนะฮะ